อัปเดตข่าวที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวติดตามกันได้เลยนะครับ
อารามาดริด
ก่อนอื่นเลยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้เดินทางไปถึง หนึ่งพัน ซับไปพร้อมๆกันนะก็กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่แพ้อาร์เซนอลไป สามศูนย์ เนาะ <laughs> อย่างที่ผมบอกไว้ว่าเละเลยข่าวเละเลยเดี๋ยววันนี้จะอัปเดตข่าวเกี่ยวกับคาร์โล อันเชลอตติเนาะก็คือเละเลยเละแน่นอนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากมีข่าวจากโรมาโน่เนี่ยเขาออกมารายงานด้วยเกี่ยวกับอันเชลอตติแต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเรียงไทม์ไลน์ไปเลยว่ามีข่าวอะไรบ้างก็คือหลังจากที่แพ้อาร์เซนอลไปนะครับผมก็ตามข่าวเนาะก็ไปเจอข่าวแรกเลยของโคบโดยโคบเขารายงานว่าตามแหล่งข่าวของเรอัลมาดริดเนี่ยชาบี้อลอนโซ่เนี่ยได้เซ็นเป็นโค้ชคนใหม่ของเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับในซัมเมอร์เนาะอันนี้เป็นข่าวของโคบนะซึ่ง ต่อมาเนี่ยผมก็พยายามหาต่อเนาะว่าจะมีข่าวอะไรต่อผมก็เจาะไปได้คุณปาโก้กอนซาเลสเนี่ยเป็นนักข่าวโคบนะครับเขาได้บอกว่าก่อนเกมเมื่อวานเนี้ยมีแหล่งข่าวที่มาดริดของเขาอ่ะได้บอกว่า โค้ชคนต่อไปของเรอัลมาดริดอ่ะได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะโค้ชคนนั้นก็คือชาบี้อลอนโซ่นะครับผมซึ่ง ดำเนินการเนี่ยเรื่องทุกอย่างเนี่ยจะเสร็จสิ้นในซัมเมอร์นี้นะอันนี้ก็คือผมเจาะลงไปจากข่าวตะกี้นะ โดยวันนี้โรมาโน่เขาออกมาพูดว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยยังเป็นตัวเลือกแรกที่สองและที่สามสำหรับตำแหน่งแบ็คขวานะ ส่วนชาบี้อลอนโซ่ยังเป็นตัวเลือกแรก และที่สองและที่สามและที่สี่สำหรับโค้ชนะอันนี้เป็นรายงานจากโรมาโน่นะซึ่งเดี๋ยวเขาจะพูดต่อไปด้วยโรมาโน่เขาพูดต่อว่าชาบี้อลอนโซ่เนี่ยไม่ได้ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกเมื่อฤดูกาลก่อนนะเพราะว่าตัวเขาอะรู้ดีว่าเขาจะต้องไปเรอัลมาดริดนะแล้วก็โรมาโน่ยังพูดอีกว่าชาบี้อลอนโซ่เนี่ยรู้ดีว่าเรอัลมาดริดเนี่ยวางแผนให้กับเขาเป็นโค้ชนะเขาคิดว่าน่าจะได้เป็นในช่วงซัมเมอร์นะแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับอันเช่ด้วยนะ ว่าผลงานจะเป็นอย่างไรถ้าอันเช่ได้ถ้วยก็อาจจะได้อยู่ต่อนะแต่ผมมองว่าผลงานกระท่อนกระแท่นอย่างนี้น่าจะไปอยู่แล้วล่ะซึ่งโรมาโน่เขาพูดออกมาประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเป็นรายงานจากทางฝั่งอิตาลีนะเป็นรายงานของกาเซต้าไอทีนะครับผมอันเนี้ยเขาเป็นกาเซต้าสปอร์ตนะเหมือนเป็นสื่อทางฝั่งอิตาลีซึ่งเขารายงานว่าการที่เรอัลมาดริดแพ้เมื่อวานนี้อาจจะทำให้คาร์โลอันเชลอตติเนี่ยต้องออกจากสโมสรเร็วขึ้นนะ บราซิลต้องการตัวเขารายงานจากกาเซต้าไอทีสื่อจากอิตาลีนะต่อไปเป็นรายงานจากเรเลโวแล้วก็คุณโรด้านะครับผมซึ่งเป็นสายข่าวของเรอัลมาดริดนะ เขารายงานว่ายุคเรอัลมาดริดได้จบลงไปแล้ว นอกเสียจากจะมีปาฏิหาริย์ใน ยู ซี แอล หรือลาลิก้านะครับผม ซึ่งตอนนี้ทางเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการให้ชาบี้อลอนโซ่เนี่ยมาเป็นโค้ชในฤดูกาลหน้านะรายงานตรงกันเลย แล้วก็เป็นรายงานจากเรเลโวนะ ที่เขารายงานว่าลูกทีมของอันเช่เนี่ยก็คือเรอัลมาดริดเนี่ยไม่มีใครวิ่งได้เท่าอาร์เซนอลเลยนะ อาร์เซนอลเนี่ยวิ่งไป สิบสอง กิโลนะ ส่วนลูกทีมของอันเช่เนี่ยไม่มีใครวิ่งได้เกิน สิบ กิโลเลย แล้วก็อาร์เซนอลยังสามารถสร้างโอกาสการยิงประตูได้ แปด ครั้ง แล้วก็โอกาสครอสบอลเนี่ย เก้า ครั้ง โดยไม่เสียการครองบอลเลยนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ห้าสิบสาม ต่อ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยกันหลังคลิปนะ ต่อไปเป็นเปอร์เซ็นต์การเข้ารอบของเรอัลมาดริดนะ ก็คือโอกาสการชนะ ยู ซี แอล แหละ มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จัดอันดับโดย ออปต้า นะ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตมาคุยกันถึงเรื่องอันเช่นะ อย่างที่ผมบอกว่าเละแน่นอน แล้วก็ดูแววแล้วอันเช่เนี่ยน่าจะไปนะ น่าจะไม่ได้อยู่ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าเออตอนนี้ทีมบอร์ดเราอะซอริเยอร์เราอะเป็นแบบน้ำนิ่งนะ ในระหว่างตามข่าวอะผมก็ไปอ่านเจอคอลัมน์ โดยอันเช่เขาก็พูดเหมือนประมาณว่ามีแฟนบอลบางคนอะเซ็งในรูปแบบการทำทีมของผม แต่ คนที่ไม่เบื่อไม่เซ็งผมเลยอะเขาเขาไม่เคยเบื่อนะ นั่นแหละคนที่คุณก็รู้ว่าใครอะอ่าก็เขาคือหมายถึงว่าเปเรส ซึ่งผมคิดว่าผมอ่านคอลัมน์นี้แล้วผมขำเลย ทำไมผมถึงขำ คุณอย่าลืมนะว่าบอร์ดบริหารน่ะ ท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสของเราเนี่ยอำมหิตแค่ไหน ตอนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะลืม เพราะว่าเขาสร้างเรื่องดีๆกบนะ คุณจำได้ไหมว่าเขาทำกับโรนัลโดอย่างอย่างไร คุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมโรนัลโดถึงออก เหตุผลที่โรนัลโดออกเนี่ย เพราะว่าวันหนึ่งอะท่านประธานตัดสินใจว่ากาเรตเบลอะจะเป็นประวัติศาสตร์คนต่อไปอะแทนที่คริสเตียโน่ได้อะนึกออกใช่ไหม เขาก็เลยเลือกที่จะไม่เชื่อใจคริสเตียโน่ โดยวันนั้นอะเป็นวันที่ชิงนัดชิงที่คริสเตียโน่เดินออกอะอ่ะคือวันนั้นแหละ คือเป็นวันที่ท่านประธานอะหน้าบึ้งกับคริสเตียโน่และไม่ยอมจับมือตั้งแต่ตอนที่เดินเข้าคริสเตียโน่เลยรู้ตัวทันทีว่าคริสเตียโน่อยู่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าท่านประธานไม่ได้เชื่อใจคริสเตียโน่นี่เป็นเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนะที่ท่านประธานมาพลิกอะและคิดดูคริสเตียโน่โดนอะระดับ iconic อะอันเช่นี่คือไม่ต้องกลัวโดนแน่นอน แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังเป็นความลับอยู่ รักษาความนิ่งอยู่อ่ะแล้วผมก็มัวแต่จะมาคุยเรื่องอันเช่จนลืมรายงานข่าวจริงๆแล้วเนี่ยคือมันมีข่าวจากมาก้าอีกข่าวหนึ่งเขารายงานว่าตอนนี้ทางฝ่ายบริหารเนี่ยได้ขอ ขอโทษทีนะครับตะกี้แมวเล่นกันแรงไปหน่อยเอามาต่อกันก็คือข่าวจากมาก้าเนี่ยตอนเนี้ยทางบอร์ดบริหารเนี่ยได้ขอให้ทางนักเตะของเราเนี่ยลดอัตรานะแล้วก็กลับไป เชื่อมั่นในแบบเดิมก็คือเชื่อในอันเช่ให้อันเช่ทำภารกิจสำเร็จอ่ะ อันเนี้ยคือว่ามันบ่งบอกเลยว่าแบบนักเตะเนี่ยมันไม่เริ่มไม่มั่นใจเลยนะแล้วในแมตช์อาร์เซนอลน่ะคือในช่วงหลังที่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อันเช่เรียกคามาวิงก้าไปคุยด้วยอ่ะเออจริงแล้วอ่ะจูดเข้าไปคุยด้วยนะแต่เหมือนทั้งสองคนอ่ะมันไม่คือมันไม่เชื่อใจอ่ะมันจูดนะทำหน้าสงสัยเลยงงงใส่อันเช่นะแล้วก็ปาขวดเหมือนเดิมทำสเต็ปเดิมเลยเราก็แบบเออมันก็จริงว่ะมันอาจจะสั่นคลอนจริงๆนะตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ที่อันเช่เนี่ยอาจจะเด้งนะเพราะว่าบอร์ดบริหารเราอาจจะเก็บความลับไว้ก่อนคือเพราะว่าถ้าเกิด mentality ในทีมอ่ะมันเริ่มสั่นคลอนแล้วอ่ะมันก็นะมันก็ยากอ่ะที่จะกลับมา ถามว่าได้ชาบี้อลอนโซ่มามันจะดีขึ้นไหมมันก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นหรอกแต่ว่ามันจะเปลี่ยนรูปแบบเกมเราอาจจะไม่ได้เล่น direct แบบนี้แล้วแล้วก็อาจจะแบบ ได้ความสดความใหม่อะไรที่มันใหม่เออดูดีกว่านี้ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ไม่ทางใดก็ทางนึงแน่นอนเชื่อผมยังไงก็ลุ้นให้อันเช่เนี่ยสามารถสร้างปาฏิหาริย์ในค่ำคืนแห่งเบร์นาเบวได้อีกครั้งนึงนะครับผมเป็นกำลังใจกันเนาะสำหรับแฟนๆทีมอื่นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม แฟนๆชุดขาว เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับอยากถึงพัน sub ไวๆส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆชอบสามารถเข้ามาคุยคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ได้นะแต่ถ้าพี่ไม่ชอบ ก็ขอบคุณครับ